สวัสดีค่ะเปลวนะคะ วันนี้จะชวนมาบริหารแบบ ทู in วัน นะคะ ก็คือ หน้าท้องแล้วก็ ก้นนะคะ ทุกท่าจะได้ทั้งสองส่วนนะคะ หน้าท้องเราก็จะรวมทั้งหน้าท้องบนกลางล่าง แล้วก็ช่วงเอวรวมทั้งช่วงหลังช่วงล่างด้วยนะคะ วันนี้เราจะไม่มีการจับเวลาแล้วก็ไม่มีอุปกรณ์ เราจะนับเป็นครั้ง เราจะเล่นท่าละ ยี่สิบ ครั้งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ขอเข้าที่นะ มาที่ท่าแรกเลยนะคะ ท่าแรกจะมาอยู่ที่เสื่อกันก่อนนะคะ แล้วก็อยู่ในท่าแพลงค์นะคะ ข้อศอกหัว ฝ่ามือกับหัวไหล่อยู่ในระนาบเดียวกันนะคะ ท่านี้นะเราจะ ยกขึ้น แตะ กลับลงแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ทั้งหน้าท้องแล้วก็ได้ก้น ได้ขาไปพร้อมๆกัน เล่นทีละข้างนะคะ ข้างละ ยี่สิบ ครั้งพร้อมนะคะ ยก แตะ ยก กลับ หนึ่ง สอง เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ สาม ไม่ต้องรีบนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด ยิ่งช้ายิ่งยากนะ แปด เก้า สิบ อีกครึ่งทาง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามแล้ว อีกสองทีอดทน สอง ครั้งสุดท้ายค่ะ ยก แตะ ยก ขึ้น สิบ อ่ะ เดี๋ยวจะทำกับอีกขาอีกข้างหนึ่งนะคะ ข้างนี้บ้างนะคะ เมื่อกี้ทำขาขวาไป ทีนี้มาทำขาซ้าย แต่ถ้าเมื่อกี้ใครทำขาซ้ายก็มาทำขาขวานะคะ ท่าเหมือนเดิมนะ มาที่ท่าแพลงก่อน เมื่อยไปด้วยกันนะคะ ห้าละ สิบแล้วค่ะ ครึ่งทางละ อีกห้าที ห้า สี่ สาม สอง ครั้งสุดท้าย หนึ่ง เยี่ยมมากค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราจะยืนนะ แล้วก็ เป็นท่าเรียกว่า backward lunge แล้วก็ twist นะคะ จะ อย่างนี้นะ แล้วก็ twist twist ทั้งสองข้างนะคะ เราจะเล่นทีละข้างเหมือนเดิมนะคะ ข้างละยี่สิบ เยอะนิดนึงนะ แต่ว่า เพื่อให้กล้ามเนื้อมันเบิร์นเราต้องอดทนนะคะ เริ่มนะ อ่ะ เดี๋ยวเวลา twist twist ขาที่งอก่อนนะคะ twist ไปด้านขาที่งอก่อน หนึ่ง สอง ขาลงให้สุดนะคะ สาม สี่ แต่ถ้าใครลงเยอะสุดอย่างนี้ไม่ได้ก็อย่างนี้ก็ได้นะ ห้า ค่อยๆทำไปเดี๋ยวร่างกายจะค่อยพัฒนาขึ้นเองนะคะ หก แต่ถ้าต่ำได้ต่ำเลย เจ็ด แปด ท่านี้เราก็ได้ทั้งก้นแล้วก็เอวนะคะ เก้า สิบ อีกสิบที เป็นไงบ้างคะที่บ้าน สิบสอง สิบสาม ขาเป็นไงบ้าง สิบสี่ เมื่อยยัง สิบห้า สู้ๆนะคะ สิบหก ไม่ต้องรีบนะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ครั้งสุดท้ายแล้ว ยี่สิบ อ่ะ เยี่ยมมากค่ะ ทีนี้ สลับมาทำขาอีกข้างหนึ่งนะคะ เริ่มนะ หนึ่ง สอง ถ้าทรงตัวหลุดไปบ้างไม่เป็นไรนะ สาม เพราะท่านี้อาศัยการทรงตัวด้วยนะคะ ห้าละ เขม่าหน้าท้องไว้ สิบแล้วค่ะ อีกครึ่งทาง ค่อยๆเหวี่ยงไปนะ สิบสาม สิบสี่ เอี้ยวแต่ละด้านไปให้สุดนะคะ สิบห้า สิบแปดอีกสองที่ ครั้งสุดท้าย ห้า เยี่ยมมากค่ะ ทีนี้ จะ เป็นท่าสควอตนะคะ ขา กว้างกว่าระดับไหล่นิดนึงนะ เราจะสควอตลงไป แล้วก็เหวี่ยง คือเอี้ยวตัวไปนะคะ เราจะทำ อันนี้เราจะทำสลับซ้ายขวา ยี่สิบ ครั้งนะคะ อันนี้เรียกว่าท่าสควอต wood chopper นะคะ อ่ะ เริ่มนะ เวลาสควอตก็สควอต สควอตลงไปให้สุดนะคะ ลงไปให้สุด โดยที่เข่าไม่เกินปลายเท้านะคะ อ่ะ เริ่มนะ สควอต chop squat chop สาม สี่ ห้า หก ใครจะใช้ weight ด้วยนะคะ ท่านี้ใช้ weight ได้เลย เจ็ด ถ้าใช้ weight ก็ถือ weight ไว้ weight ตัวเดียว แปด เก้า สิบ อีกสิบที่ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่า เยี่ยมมากค่ะ ท่าต่อมาจะลงไปเล่นที่พื้นนะคะ ที่แมท ที่เสื่อนะคะ นอนลงไปนะ แล้วก็ ทีนี้ก็ แอ่นก้นขึ้นมาในท่าสะพานแบบนี้นะคะ ส้นเท้าอยู่ระดับเดียวกับหัวเข่านะคะ พยายามดึง ส้นเท้ากับหัวเข่ามาให้ใกล้ สะโพกให้มากที่สุด จะท่านี้จะเป็นแบบนี้นะ จะยกขึ้นอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาปลายเท้าข้างหนึ่งแตะที่เข่าอีกข้างหนึ่งแล้วก็เหวี่ยงออกไปหนึ่งอย่างนี้นะคะ เริ่มนะ จะทำทีละข้างนะคะ หนึ่ง สอง เกร็งหน้าท้องไว้ สาม สี่ ห้า หก จะรู้สึกเลยตรงหน้าท้อง เจ็ด แล้วอันนี้ได้ก้นเต็มๆ แปด สิบ สิบเอ็ด ก้นไม่ตกนะ สิบห้า ห้าที ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สลับข้างนะคะ พยายามให้ขาตรงแล้วก็เกร็งปลายเท้าไว้นะคะ อ่ะขึ้นมาที่ท่าสะพานนะ พยายามให้ ส้นเท้าใกล้ก้นให้มากที่สุด ยกตัวขึ้นให้สูงที่สุด เริ่มนะ แตะ เตะ แตะ เตะ สองละ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก่งปลายเท้าไว้นะสิบก้นไม่ตกนะ สิบเอ็ด สิบสอง ก้นสูงไว้ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สู้ๆนะ สิบเก้า ยี่สิบ เราจะได้ก้นสวยๆนะคะ อ่ะ ท่าต่อมายังอยู่ที่ จะเล่นที่พื้นเหมือนเดิมนะคะ วู้เหงื่อออกโซมเลย ท่านี้นะคะ อยู่อย่างนี้นะ ข้อศอกกับไหล่ระดับเดียวกัน แล้วก็ ปลายเท้า เท้าส องข้าง เบนไปข้างหน้าประมาณ เบนไปที่อีกมุมหนึ่งของเสื่อค่ะประมาณสัก ไม่ถึงประมาณสี่สิบห้าองศานะคือขาจะไม่ได้ตรงนะขาจะมาข้างหน้านิดนึงอย่างนี้นะ แล้วก็ยกขึ้น อย่างนี้แล้วก็กางขาออกเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็กลับแล้วก็ลง นะคะท่านี้จะได้ทั้งเอวทั้ง หน้าท้องแล้วก็ได้ก้นพร้อมๆกันนะคะ สู้ๆนะท่านี้อาจจะ ยากนิดนึงแต่ว่าไม่ยากเกินความสามารถแน่นอนเริ่มนะ หนึ่ง สอง เราก็จะได้ก้นช่วงข้างนะคะสาม แล้วก็ได้เอวแบบเต็มๆเลยสี่ ยกแยก ยกลงห้า สิบแล้วอีกสิบครั้ง เหนื่อยไปด้วยกันนะ สิบสาม ทำทุกวันได้ผลแน่นอน สิบสี่ สิบห้า สิบหก นับถอยหลังละสิบเจ็ด เป็นไงบ้างรู้สึกที่เอวเลยใช่ไหม สิบแปด ท่านี้เอวเต็มๆนะ สิบเก้า ยี่สิบ เมื่อยทั้งเอวเมื่อยทั้งขาเมื่อยทั้งก้นเลยล่ะท่านี้นะคะ เป็นท่าที่ เราชอบมาอีกท่าหนึ่งอ่ะมาทำอีกท่าหนึ่งนะคะเหมือนเดิมนะ ศอกอยู่ในระดับเดียวกับหัวไหล่นะคะ ขา เบี่ยงไปประมาณ มุมหนึ่งของเสื่อ ยก แยก ยก ลง สอง เกร็งหน้าท้องไว้เหมือนเดิมนะคะทุกท่าให้เกร็งหน้าท้องไว้ สี่ ห้า พูดมากไม่ได้นะเพราะต้องนับหก เจ็ด แปด เก้า ครึ่งทางละสิบ นับถอยหลังนะสิบ ไม่ต้องรีบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม ครั้งสุดท้าย หนึ่ง โห ขาสั่นเลยค่ะ ขาถึงกับสั่นเลยทีเดียว อ่ะ ท่าต่อไปนะคะ ก็ ยังอยู่บน เป็น side plank เหมือนเดิมนะคะเป็นท่า side เหมือนเดิม เหมือนเดิมศอกอยู่ในระดับเดียวกับไหล่ เข่าข้างหนึ่งแตะพื้นไว้ อีกข้างหนึ่ง ตรงๆไปนะคะ ท่านี้เราจะ นี้นะ ตอนแรกเอาก้นติดพื้นไว้ก่อน แล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้ นับเป็นหนึ่งครั้งนะคะท่านี้จะได้ทั้งขาทั้งก้นและได้ทั้งเอวด้วย นะคะ อาจจะหนักนิดนึงนะสู้สู้สู้ไปด้วยกันเดี๋ยวก็เริ่มเหนื่อยแล้วล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ เก้า แปด ลงมาให้สะโพกติดพื้นเลยนะ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง สุดท้ายท่านี้จะบอกว่าจริงๆจะปวด ข้างที่อยู่กับพื้นน่ะมากกว่าข้างที่ยกอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นท่าที่ดีมากคือ แม้กระทั่งข้างที่อยู่กับพื้นก็ได้ใช้งานได้ออกกำลังกายนะคะ ท่าเดิมนะคะไปกับอีกข้างหนึ่ง เหมือนเดิมเริ่มแรกเอาสะโพกติดพื้นไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ยกหนึ่ง พยายามเกร็งปลายเท้าไว้นะ สอง สาม ห้าละ แล้วเหงื่อโซกเลยหก เจ็ด สู้นะแปด มันเมื่อยแหละเรารู้เก้า สิบ นับถอยหลัง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห ห้าใกล้ละใกล้ละ สี่ สาม สองครั้งสุดท้ายสอง หนึ่งโอ้โห เมื่อยก้นสุดๆเห็นไงบอกแล้วว่า ก้นและหน้าท้องนะคะ ได้จริงๆรับรอง ทีนี้มาที่ท่ายืนกันบ้างนะคะ ท่านี้ จะเป็นท่าสุดท้ายแล้วนะคะ ท่านี้นะคะจะสควอตลงไป แล้วก็ เข่ากับศอกฝั่งตรงข้ามแตะกัน อันนี้จะเป็นเหมือนแบบ standing ท่าครันช์หน้าท้องแบบยืนนะคะ เราจะทำสลับข้าง ยี่สิบ ครั้ง เย้ สุดท้ายแล้วนะคะ อยู่ด้วยกันจนจบนะ no pain no gain เริ่มนะคะ สควอตไปให้ต่ำ หนึ่ง สอง สาม ไม่ต้องเร่งนะ สี่ เอียงไปเอี้ยวไปให้สุด ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ห้า สี่ ใกล้แล้ว สาม สอง สุดท้าย <laughs> เยี่ยมมากค่ะ ดูสิ เหงื่อเต็มเลย นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้นะคะ นอกจากเราจะได้ หน้าท้องได้เอวได้ก้น จริงๆเราได้ขา เต็มๆเลยวันนี้เรียกว่าเหมือนแบบแทบจะ total body เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากโทนแล้วเรายังได้ burn ไขมันไปด้วยในตัวนะคะ นี่หน้าเราโทรมเลยค่ะ บอกเลยว่าเหงื่อออกเยอะมาก แล้วก็อันนี้นะคะ สามารถถ้าเกิดเพื่อนเพื่อนยังมีแรงอยู่ payback เล่นอีกรอบหนึ่งได้เลย แต่ว่าเปียวเชื่อว่า รอบเดียวก็คือปวดก้นมากแล้วอะนะคะ หรือว่าถ้ายังมีแรงอยู่ ก็อาจจะมาเล่นหน้าท้องอย่างเดียว หรือว่ามาเล่นแขน หรือว่า cardio ต่อก็ได้นะคะ ให้ครบสักประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า สามสิบ นาทีแรกเนี่ย ร่างกายจะ ดึงคาร์โบไฮเดรต ดึงน้ำตาลมาใช้นะคะ พอเลย สามสิบ แล้วเนี่ย คาร์โบไฮเดรตกับน้ำตาลในร่างกายมันจะไม่หลงเหลือแล้ว ทีนี้ร่างกายจะเริ่มดึงไขมันออกมาใช้ เพราะฉะนั้นถ้าออกกำลังกายโดยเฉพาะ cardio นะคะ ถ้าอยากลดความอ้วนให้ได้ผลก็ต้องเล่นให้เกิน สามสิบ นาทีนะคะ วันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะ เพื่อถ้าเวลาเปลออกวิดีโอใหม่ มันจะได้เตือนเข้าไปแล้วจะได้มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะ เล่นด้วยกันไปเรื่อยๆแล้วก็ยังไงช่วยสนับสนุนกันไปเรื่อยๆนะคะ จะได้มีกำลังใจในการออกคลิปใหม่เรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปังๆ สวยวันสวยคืนนะคะ สวัสดีค่ะ